คือเยอะกว่าสำลีทั่วไปที่เฟรมเคยใช้อีกอะอันเนี้ย
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง Frameiix Channel
ในช่วงของเฟรมมีรีวิวนั่นเองนะคะวันนี้เฟรมก็มีไอเทมตัวหนึ่งนะครับที่อยากจะมานำเสนอทุกคนต้องบอกก่อนว่าสามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยตั้งแต่เด็กไปยันโอ้โหแบบคนโตผู้ใหญ่สามารถใช้งานได้อเนกประสงค์มากๆที่สำคัญนะครับตัวนี้เขามีหลากหลายไซส์หลากหลายขนาดมาให้ทุกคนได้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบเล็กแบบกลางหรือว่าแบบใหญ่และไอเทมที่เฟรมจะมาแนะนำทุกคนในวันนี้นะครับนั่นก็คือเป็นตัวนี้เลยตัวนี้นะครับเขาจะเป็นสำลีแผ่นเช็ดหน้านะครับสำหรับไปเช็ดหน้านะครับแต่ที่จริงแล้วเนี่ยคุณสมบัติของเขาเนี่ยสามารถทำอย่างอื่นได้อีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเช็ดโต๊ะเช็ดเครื่องสำอางนะครับหรือว่าจะใช้กับเด็กนะครับเพราะว่าตัวนี้เขาจะมีความอ่อนโยนมากๆสำลีตัวนี้นะครับเขาจะเป็นของแบรนด์โซโยคาเซ่นั่นเองนะครับอย่างที่เป็นบอกว่ามีหลากหลายไซส์มากๆ อันนี้ก็จะเป็นของไซส์กลางนะครับ แล้วก็จะมีเป็นแบบซองเล็กแบบนี้ ตัวนี้นะครับจะจุอยู่ที่ 10 แผ่นด้วยกันนะครับ ส่วนตัวนี้จะจุอยู่ที่ 30 แผ่นแล้วก็มีนี่เลย อันนี้นะครับเป็นไซส์ใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้จะบรรจุอยู่ทั้งหมด 80 แผ่นด้วยกันนะครับ เนื้อสำลีของเขาเนี่ยมีความบางเบา เขาบอกว่าบางเบาดุจเมฆกันเลยทีเดียวนะครับ สัมผัสของเขาเนี่ยก็จะนุ่ม ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ผลิตจากใยฝ้าย 100% กันเลย หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่าตัวนี้มีสารเคมีหรือเปล่านะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เขาไม่มีทั้งสารเรืองแสงหรือว่าสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อผิวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผิวของเรา หรือว่าใครที่จะเอาไปใช้กับเด็กน้อยนะครับ ตัวนี้ก็ปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าไม่มีสารเคมีนั่นเองนะครับ แล้วเขายังบอกมาอีกนะครับว่าทุกแผ่นเนี่ยผ่านการฆ่าเชื้อด้วยระบบความร้อนมาตรฐาน และมีกรรมวิธีในการตรวจสอบที่ทันสมัยมากๆนั่นเองนะตัวนี้เวลาใช้งานนะครับไม่ทำให้เป็นขุยสำลีบางตัวที่เราเอามาใช้เนี่ยจะติดเป็นขุยเต็มหน้าโดยเฉพาะเวลาเราออกไปข้างนอก แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นขุยที่บริเวณใบหน้าเนี่ยคนนั้นมองคนนี้มองก็จะเห็นเอ้ย อะไรติดหน้าเดี๋ยวเราจะลองมาแกะดูด้านในกันนะครับว่าตัวสำลีของเขาเนี่ยลักษณะจะเป็นยังไงนะถ้าเป็นของขนาดกลางนะครับก็จะมีตัวเปิดพลาสติกลอกอยู่ตรงนี้นะครับคือพอเราใช้เสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถรูดเก็บแล้วก็เอาไปใช้ต่อในครั้งต่อไปได้ ส่วนตัวแบบซองแบบเล็กแบบนี้นะครับก็จะมีซิปล็อกอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ส่วนตัวใหญ่ก็เช่นกันนะครับเขาจะมีเป็นรอยประให้เราสามารถเปิดแล้วก็หยิบทิชชู่ออกมาใช้ได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะครับเขาก็จะเป็นแผ่นสำลีประมาณนี้เลยแผ่นค่อนข้างใหญ่นะถ้าเกิดกางออกมาแล้วเนี่ยไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปนะตัวนี้เขาบอกว่าผลิตจากใยฝ้ายนะครับทุกคนแล้วก็มีความบางเบาเนื้อสัมผัสคือค่อนข้างนุ่มเลยทีเดียวนะครับสำลีบางตัวนะครับเวลาดึงตรงนี้ก็จะหลุดออกมาแล้วนะแล้วเท่าที่ดูนะครับตัวนี้นอกจากจะเช็ดหน้าได้แล้วเนี่ยเฟรมว่าเขาสามารถทำอะไรได้อีกเยอะเลยนะเดี๋ยวเราจะลองให้ดูกันนะครับว่าตัวนี้สามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับไปดูกันเลยโอเคครับแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องน้ำเรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะมาทดสอบนะครับว่าตัวสำลีตัวนี้เนี่ยจะมีประสิทธิภาพในการเช็ดหน้าหรือทำความสะอาดเครื่องสำอางได้มากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ก็ใช้เป็น cleansing โหทุกคนอยากจะบอกว่าพอใช้ cleansing ช่วยเนี่ย คือเขาเช็ดเครื่องสำอางออกได้เยอะมากๆคือเยอะกว่าสำลีทั่วไปที่เฟรมเคยใช้อีกอ่ะ อันเนี้ยไม่เปลือง cleansing เลยนะ ดูดิ ดูการเช็ดเครื่องสำอางของเขานะครับ ประสิทธิภาพของสำลีกับ cleansing เนี่ยช่วยกันได้เยอะมากๆนะ คือแผ่นเดียวจบ ใช้แค่แผ่นเดียวคือรู้เรื่องเลย แล้วก็ไม่ต้องเปลือง cleansing ในการเช็ดหน้าหลายรอบด้วยนะครับ ตอนที่ลูดลงไปบนหน้าเนี่ยไม่รู้สึกแสบหรือว่าระคายเคืองบนผิวหน้าเลยนะครับ ปกติที่เฟรมเคยใช้สำลีทั่วไปนะครับ เวลาเช็ดเนี่ยอย่างแรกเลยคือขุยติดเต็มหน้าแต่เท่าที่ดูนะครับ ตอนนี้ไม่มีขุยหลุดลอกออกมาจากสำลีเลยนะ ตัวสำลีนะครับมีการเช็ดเครื่องสำอางออกได้เยอะแบบเยอะมากๆ ที่เฟรมเคยลองใช้เป็นสำลีตัวอื่นนะเขาจะแบบไม่ได้เช็ดเครื่องสำอางออกมาได้เยอะขนาดนี้นะครับถึงแม้ว่าจะใช้ cleansing เยอะมากๆ คือแบบเราต้องหยดหลายรอบแล้วก็เปลี่ยนสำลีหลายแผ่นมากๆ แต่ว่าอันนี้คือแผ่นเดียวนะทุกคนแผ่นเดียวคือแบบได้ทั้งหน้าแผ่นเดียวคือจบ ต้องมาสรุปกันให้ฟังนะครับสำหรับประสิทธิภาพในการเช็ดเครื่องสำอางเนี่ยเฟรมให้ 10 เต็ม 10 เลยครับ เพราะว่าเช็ดได้ดีมากๆ แล้วก็ใช้ cleansing ไม่เยอะเลยครับ ประหยัด cleansing ไปได้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ให้ผ่านเลย ต่อไปนะครับจะมาดูประสิทธิภาพของการเช็ดทำความสะอาดเฟอร์นิเจอร์ หรือว่าพื้นผิวที่เป็นของใช้ในบ้านนะครับ เดี๋ยวเฟรมจะสาธิตเช็ดกับเคาน์เตอร์ตรงห้องน้ำนะครับเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นคราบนะครับ เป็นคราบน้ำคราบ ขาวๆเนี่ยจะลองใช้เจ้าสำลีโซโยคาเซ่ตัวนี้นะครับ เช็ดดูว่ามันจะทำให้สะอาดแค่ไหนนะครับ จริงๆเขาบอกว่าสามารถเช็ดกับกระจกที่อยู่หน้าห้องน้ำหรือว่ากระจกบานที่เราแบบต้องการทำความสะอาดก็ได้นะ นี่อันนี้คือเฟรมชุบน้ำแล้วนะ เดี๋ยวจะลองเช็ดดูนะครับ
And suddenly I feel it on me.
ให้เขาทำความสะอาดได้แบบค่อนข้างดีเลยครับ เยี่ยม มาถึงอีกหนึ่งข้อดีของคนชอบกินขนมแบบเฟรมก็คือเจ้าตัวสำลีตัวนี้สามารถนำมาลองขนมของเราได้ด้วยนะ คือแบบกรณีที่เราแบบไม่อยากให้จานเลอะเราก็สามารถใช้นี่เลยนะครับสำลีมาลองขนมได้ด้วย นี่เราก็เอามาลองบนจานไว้แบบนี้นะครับ ทะแดนนะครับก็จะได้แบบนี้นะครับ นอกจากจะได้กินขนมอร่อยแบบง่ายๆแล้วเนี่ยเจ้าสำลีตัวนี้ครับก็จะทำให้จานของเราไม่เปื้อนด้วยนะ ก็มารีวิวกันให้ดูสั้นๆสำหรับสำลีแผ่นเช็ดหน้าตัวนี้ถึงจะชื่อว่าสำลีแผ่นเช็ดหน้า แต่ว่าคุณสมบัติของเขาเนี่ยสามารถทำอะไรได้มากมายหลายอย่างจริงๆทำได้เยอะมากกว่านี้นะครับอย่างที่เฟรมแนะนำให้ดูกันไปนี่คือเป็นแบบเบื้องต้น basic basic ที่ทุกคนสามารถนำไปใช้กันได้นะครับทำไมตอนปิดคลิปเรา <laughs> ปิดคลิปมาด้วยความหน้าสดอย่างนี้นะครับก็เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราใช้ตัวนี้ในการ cleansing เครื่องสำอางออกจากใบหน้ากันไปแล้วนะครับวันนี้ก็มาปิดคลิปกันแบบหน้าสดกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่สนใจนะเดี๋ยวเฟรมจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อ หรือว่าเป็นช่องทางการติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับใครที่สนใจสำลีตัวนี้นะครับราคาเขาไม่แพงนะครับมีทั้งหมด 3 ขนาดให้ทุกคนได้ลองใช้กันครับไม่ว่าจะเป็น 10 แผ่น 30 แผ่นหรือแบบ 80 แผ่นนะครับ ใครที่แต่งหน้าบ่อยๆนะ ตัวนี้นะครับเฟรมขอแนะนำเลยแผ่นเดียวคือแบบเอาอยู่ก็คือ 80 แผ่น 80 วันกันไปเลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ใครที่มีข้อสงสัยหรือว่าอยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจะมีอะไรมาแนะนำอีกนะครับ เจอกันครั้งหน้าครับบ๊ายบาย อย่าลืมนะไปซื้อกัน